Póntelo en la cara, guay.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่เกมยิงปลาภาค 4 ของค่ายwamaเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆ วันนี้เราพกทุนมาแบบสวยๆเลยตอง9เนอะวันนี้ 999 บาท เหมือน ยอดเหมือนในเนื้อเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งนะ ดอกกุหลาบหรือเปล่าอะไร 999 ดอกนะ มาวันนี้เริ่มต้นไปที่เบ็ด20 เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆเปิดแรกมาด้วยที่น้องปูนะจ๊ะมาดูซิว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่าวันนี้ ทุนน้อยนะวันนี้จะ 1,000 ก็ไม่ 1,000 เนาะพี่ๆ186 บาท เอาละเปิดแรกมาก็สวยเลย โอ้มีผู้ร่วมเล่นอยู่2ท่านนะวันนี้รวมกับเราด้วยนะจ๊ะพี่ๆ เราก็จะใช้กดออโต้เหมือนเดิมปืนธรรมดานะจ๊ะ รู้สึกว่าช่วงนี้เกมจะเหนียวเหนียวหน่วงหน่วงยังไงไม่รู้ เหมือนมันจะได้แต่มันก็ได้แบบไม่สุดอะทุกคน เหมือนจะเสียแต่ก็เสียแบบไม่สุดเพราะว่าอะไร เราต้องแบบดึงเกมนะทุกคน อย่าปล่อยจอยขนาดนั้น ถ้ามันขาดทุนอะ เฮ้ยจังหวะนี้กำไรเรามาแล้วนะตอนนี้ ไปเรื่อยๆ โอ้โหไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า วันนี้ก็เล็ง น้องปูเลยแล้วกันหลักๆเนาะพี่ๆ ไปแบบกินแบบน้อยๆ ไปแบบชิวๆ โอ้โห ชิลหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห มาหรือเปล่ามาหรือไม่มาลองเล็งพี่บอสดูนะ จะสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ได้นะทุกคน ดวงเขาน่าจะดีกว่านะ เบ็ด20เหมือนกันแต่ใช้คนละปืนก็วัดกันเลยว่าใครจะได้ มาไม่มาเอามาไม่มา เฮ้ยเราสู้ขนาดนี้มาหน่อยเถอะ โอ้โหยังไม่ได้อีกทุกคนคิดดูดิ โอ้เกินไปมาก ขนาดนี้ออกลูกน้อยแล้วนะ โอ้ยไม่มาว่ะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนเป้ากลับมาหาน้องปูเหมือนเดิมนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปน้องมาจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะขอคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์ก็ยังดีนะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้น้องเอวาด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้เกมหน่วงเหลือเกินทุกคน โอ้โห หน่วงแต่กับเราหรือเปล่าแต่คนอื่นเขาก็ได้นะ สงสัยบุญที่ทำมาจะหมดแล้ว ได้แค่ 3-4 วันเองเหรอเนี่ย ไม่ได้สิมันจะขาดทุนทุกวันไม่ได้ ลงคลิปแบบนี้ใครเขาจะดูใช่ไหมทุกคน แต่เราก็เล่นแบบจริงๆเร็วๆนะทุกคนได้ก็คือได้ไม่ได้ก็นั่นแหละตามที่เห็นยอมรับชะตากรรม ให้เปลี่ยนด่านก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้โหขนาดจะเปลี่ยนด่านคนข้างๆยังแบบฟาดมาได้อีกอะคิดดูดิ เปลี่ยนด่านมาเจอพี่หมึกนะ ด่านนี้ก็เหนียวใช่เล่นนะเอาจริงๆไม่ธรรมดาเหมือนกันด่านนี้ โอ้โหกะว่าจะได้กำไรสวยๆกลับไปวันนี้ จะจบด้วยขาดทุนอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่กล้าแย่งเลย ได้ทุกคนยกเว้นเราตอนนี้ คือไม่รู้จะเล็งอันไหนแล้วอะทุกคนเล็งอันไหนก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะ มันน่าจะต้องแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรแล้วแหละเราอะ ต้องเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกมไหม ถ้าจะไม่แจกขนาดนี้ ไปต่ออีกสักหน่อยพอเนาะทุกคนรู้สึกว่า มือไม่ขึ้นเลยช่วงนี้ บุญที่สั่งสมมาได้หมดลงแล้ว ชดใช้กรรมกันต่อไป โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเปลี่ยนปืนละลองดู โอ้มาแล้วทุกคน โอ้กูจะขาดทุนอยู่ละจะหมดตูดแล้วอะเพิ่งจะมา ต้องใช้ปืนไฟฟ้าแล้วปืนไฟฟ้าแม่งดูดเงินชิบหายทุกคน แต่มันก็ต้องใช้อะถ้าปืนธรรมดามันไม่ได้ผลนะมันก็ต้องยอมเสี่ยงอะทุกคน เท่าไหร่700โอเคพอไหม จะพอหรือจะไปต่อแต่เอาจริงๆอยากพอแหละเพราะรู้สึกว่าถ้าไปต่อแม่งก็ไม่น่าได้พอเผลอเดี๋ยวจะหมดตูดด้วยซ้ำเนาะทุกคนเอาเป็นว่าเราพอดีกว่าน่าจะขาดทุนอยู่ 200-300 เห็นจะได้ประมาณนั้น ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพี่ๆพอไว้เท่านี้ดีกว่าเอาไว้มาจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า